ก็จริงๆแล้วเนี่ยในหลักการนะคะในการร่วมรัฐบาลแล้วก็ปกติเนี่ย พี่เองก็ไม่เคยเป็นรัฐบาลข้ามขั้วแบบนี้นะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเขาลางกันแน่ก่อนเลือกตั้งว่าเราสัญญาว่าไปกับใครนะคะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อตกลงนะโดยมารยาทกติกามันก็จะมีข้อตกลงว่าใครดูแลกระทรวงไหนพรรคไหนดูแล
ครับ
แล้วก็เป็นเรียกว่าต่อรองกันจนพอใจแล้วก็ไปเซตการจัดตั้งรัฐบาลนี่คือธรรมเนียมการปฏิบัติทุกรัฐบาลมาและเมื่อมีเหตุเนี่ยในการปรับครม.โดยมารยาทก็จะหารือเช่นนายกมีเหมือนกันตอนนั้นพี่อยู่พลังธรรมพี่เป็นรัฐมนตรี2กระทรวงจากพลังธรรม
ครับ ครับ
ก็มีเหมือนกันที่เราได้เห็นอยู่ในเหตุการณ์ว่า มีการที่อยากจะพอทำงานไประยะหนึ่งเนี่ยอยากจะสลับโยกย้ายด้วยความว่าใครเหมาะสมกว่ากันแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเรื่องเนื้องานมากกว่า
อาๆว่าใครเหมาะกับกระทรวงอะไรครับ
ระบบโควต้า ใช่หมายถึงว่าทำไปถึงพรรคนั้นเขาจะรู้สึกเองว่าเอ้ยเขาอยากจะสลับตัวก็จะมีการมาพูดคุยกัน
อืม ครับ
กับนายกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยิ่งในสมัยนายกบรรหารเนี่ยพี่ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดเพราะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพี่รัฐมนตรีช่วยนะก็ทำงานอยู่ด้วยกันก็แต่ละคนละพรรคนะเราก็เห็นการหารือการอะไรเงี้ยก็อยู่ในทุกวงเพราะตอนนั้นเป็นเลขาธิการของพรรคพลังธรรมด้วย
อืม ครับ
ก็ปกติมันจะเป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ย คุณอนุทินให้สัมภาษณ์เนี่ยจากเมื่อ2วันที่แล้วมั้งว่ามันตกลงกันตอน
อ๋อ
ปฏิญญาช็อกมิ้นท์แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งเขาก็พูดไม่ผิดหรอกเพราะว่าปกติมันจะเป็นอย่างนั้นถ้าจะปรับเนี่ย
ก็คือพูดง่ายๆว่ามันจบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอา
ใช่ถ้าจะปรับข้ามพรรคเนี่ย
อา
กติกามารยาทเนี่ยมันจะต้องเข้าไปคุยกับ หัวหน้าพรรคนั้นว่าเรามีการจะปรับมีความจำเป็นแบบนี้ฉันจะปราบยาเสพติดฉันต้องขอกระทรวงนี้มาอะไรอย่างเงี้ยต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
อืม ครับ
แล้วก็ ดูว่าจะเป็นอย่างไรมันไม่ใช่เหมือนกับคนที่คือธรรมเนียมของพรรคเนี่ยคุณจตุพรอยู่ด้วยก็จะรู้ว่าเขาจะปรับโดยที่ไม่บอกให้ใครรู้ว่าเป็นอะไร
ครับ
จะรู้เมื่อต่อเมื่อที่มีการทูลเกล้าไปแล้ว
อืม
ครับ
นะคะ
อ๋อมารู้ทีหลังเนี่ยเหรอ
ใช่
เป็นสูตรอย่างนั้น